โอเคนะ ก็มาอยู่กับผมนะ เซิร์ฟใหม่นะ จังหวะนี้นะ ก็เกิดที่ไหนก็ไม่ทราบนะ หาดูรอบๆนะ โอ้ ค้าง อ๋อ เกิดแล้ว อย่าทิ้งสาวนาเกลือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็ ต้องเราไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะฮะ
ได้ครับ
ว่าแต่ว่ากล่องอะไรวะ ฆ่าแกแป๊บ
เฮ้ย กล่องอะไร
เฮ้ย มันมีคนเล่นกับเราด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วลงไปดูไหม
แป๊บนึง เออ มันมีที่เผาเนื้อด้วย <laughs> เปิดดูดิ มันมีอะไรอะตรงนั้น โอ้ เยอะ ไปด้วย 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 โอ้
ตายอะ
<laughs> แผน แผนอะ <laughs> เป็นไงฮะ แผนผมสุดยอดไหมฮะ
สุดยอด
โอ้ ต้องคิดแกล้งคนนะ โอเค